ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยอาหารก็ได้จนสิมืดแล้วยังบ่ได้กินข้าวอยู่ ทีมนี่ก็ลีลาขนาดทีมเลี้ยงงัวน่ะ ได้ยินเสียงแต่โดนๆแหละ เฮ็ดอีหยัง น้ำบ่แมว มาพี่น้องมา กินข้าว สบายดีเด้อพี่น้อง เมื่อยขาล่ะ กินข้าว กินข้าวด้วยค่ะ
ให้มันนอนของเอบ่
อืม
เมื่อกี้โผล่กินเขาเดี๋ยว กินเขาบักเดลายเนอะ
มันกินข้าว
เออ
ฮะ
เออโอ้เลย
ว่าไปไหน
เมื่อกี้โผล่ สองตัวแหละมันดื้อนะ
ไปใช้
ฮะก็ตอนเช้าสาวตอนที่ลงไปเรียกนะ
มันตรงหัว งัวกัน
อะไรแม่มาล้างเมื่อกี้ข้าว
ไปนอน
รู้แน่เลย
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงมาหอดเด็ก
มา เหนื่อยเหนื่อยขาแล้ว เบิดเวลาขาแล้วเบิดโปแล้ว อยากกินรถ
เราไปสั่งยังบอก สบายดีป่าลุงมากินข้าวเที่ยงแล้วกันนะจ๊ะป่าลุง ขออยู่เที่ยงไปแล้ว
โอ้ยสี่สามมันสี่สี่โมงก็แห้งไม่สี่เที่ยง เป็นกระป๋องเต็มกระดองเลย
สบายดีป่าลุงมากินข้าวแล้วกันนะจ๊ะป่าลุง ทำไมมันเอง
แห้งนะเสร็จแล้ว
นอนที่นอน เสียง เห็นไง นั่น เอาละ
นอน
ได้ มามากินข้าวกินข้าว
หนูจะไปใช้ยังไง
หึ
หนูจะเมื่ออะไรนะ
คิดว่า คิดว่าเมื่อไหร่
เราไปหาเห็ดมาได้
อืม ทางเฮ็ดเลย
ไปเมื่อไหร่
นั่นคิดว่าไม่น่าเมื่อแล้วพุ่นน่ะ
เออแล้วไอ้คือยี่แล้วแล้วทั่วเลยใหญ่ช่วย
ไปรีดแล้วหุ่นดีว่าซะ ไปโหลดหัวได้น้อยได้เชยหน่อย
ไอ้นี่น่ะน่ะ
อาจารย์จะเปิดห้องไปแล้ว
กินมะลิ มากินข้าว
หิวแล้วสูหิวแล้ว เออเริ่มกูไป
เมื่อถามแล้ว ต้องต้อง
จะหนึ่งมาแล้วเขากล่อมเขากล่อม
เพิ่งจะได้หนึ่งอยู่
ไปที่เป็นน้ำปลาไปที่ไปที่
ไปที่ไป
เมื่อกินข้าวแล้วไม่ได้มาหากัน
เรากินข้าวเปิ้ลได้เติบบ่
ว่ามันสิหยามเลยเด้ กินหน่อยเอาหยากินหน่อยก็ได้กระโดดเนาะ
เอาไปกินตอนไหน
ชอบหนึ่งแล้ว
ตอนมึงอยู่หั่นเด้ตอนที่กูมาบ้านนะ
กินอยู่บนใดบ่เนี่ย
ไม่พวกกันน่ะเด้ กูย่อนะ
ไทยมันก็บ่แล่นเนาะ
เชือกขาดน้ำไหนละ
เชือกมันขาด
ตัวเขา
โอ้ยยังว่าได้อีกหน่อยอยู่กูเป็นขาเลยที่เห็นหยาเลย
เขาจับบ่ได้
มึงบ่ให้จับที่บ้านนี้ จะจับบ่ได้ก็บ่ให้จับซั่น
อืม
เอาเขาเปิดจับ เชือกปล่อยเกิน
เอาเส้นนั้นมาผูกกัน
อันนี้ใหญ่เยอะ
ปลาน้ำพัว
อืม มากินในปลาตัวบ่แห้ง
ตึ๊กตึ๊ก
เอาเลยไทยนั่นน่ะ
อืม
แม่แล้ว ทำไมพามา
ว้าว ปลากินขยะ กินข้าวเกลือ
ใช่เอา
พี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อ
จะจะฟังเพลงดื่น จะถอย ตรงนี้
ก็เลยเชื่อ
ไป
ได้ยินเสียง
เนี่ย ไปเออพัฒนาทางที่อย่างเด้เดี๋ยวเขาแบบเรื่องกับเป็นตำนานอันเฮ้ยกันใต้ตัวเกลือลงไปหาเขาแบบ
ตายรู้สิ
อืม
หอยหมูนี่
กินแล้วถึงเว้า โอ้ย มันบ่เข้าใจหรอกฮะเนาะ
นะครับกินกิน
เรากินแล้วบ่ให้โค ตั้งใจกินแล้วเราจึงเว้า
ไปไหน
อ่า เอาไปนะ
อ๋อคืนนี้ก็อยู่เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เข้ามา
ดีนะ
ไม่ไงให้น้ำวัวแล้ว
ย้อนมาได้ได้ห้างก็ได้ อันทางควรมากับใครอยู่
ไปหาหมื่นเขามาแล้ว
นอนหมูแต่โอ้ย นอนเพื่อน
ไปของกลางคืนบ่
มาแล้ว
แจกไปเลยบ่ บ่ครับ
เอาแบบนั่งคนอื่นเราบริหาร
เป็นเดือนคนเดียวนะฮะ
เอาบ่มักเอา
อร่อยนอนไง
เงินแอร์บ่จะซื้อ
บ่น เป็นเรื่องเลย
อย่ามือเยี่ยมเจ๊
เป็นโรคไม่ประโยชน์แล้ว
เนี่ย
กดชุ่ม ครับ
นี่กับตอนนี้
นะ
นุ่ม
อะไรเลย
มันเขาไข่ยุ่มไข่เขาแล้ว
ไข่
เนี่ยน้ำจิ้มมันเล่น นี่ ถ้าปิดได้เด้อ
โอ้
พี่ล่าง
ตารางพุ่น
แลกเสียงบอกแล้วเนาะ
นั่นมันเป็นอัดต้นดาบมันน่ะ เขาบอก
เอาอยู่ไหนนะ
เขาบอกเขาบอกให้ปิดนี่ก่อนเขาให้ปิดนั่น <coughs> ได้น่ะก่อนปิดนั่นหัวกอกก่อน หัวเขาแป้งเขาสี
เมื่อ เมื่อคือมันเมื่อสิโดดลงพูดเมื่อนะ
อืม
ไปไป
ปิดได้
แม่เกือบรุด
กดเอาไว้อย่าแรงนะนะคือปอกขาดชื่ออีกเรื่องฮะ
กูชีวิตตลอดแห้ง มีคนเดียวไม่โลก
ว่าเรื่องขา
นั่งไป
เดี๋ยวนะ
คิดว่า
แม่งเจ็บ มันเปื่อย
นกเขียนไงเรื่องแล้วแล้วเรื่องตามมาผิดใจ
เร็ว
ละเอียดแล้วนะ
ข้าวผัดเนี่ย อืม มาเห็นเธอเห็นเลย
เออไปเรื่องตามผิดไปจับเลย
พวกปัญญาอะไรเห็นร้านวัน
ว่าไม่ไร
อืม
เข้าอย่างนี้
เนี่ย อันนั้น
อืมแล้วแหละตอนเล่าเมื่อนะ
เศร้าเนี่ย เศร้าอยู่บ่เคยเมื่อ
อืมใจมาทันหน้าเรา
ของที่มหาเฮ็ดเขาบรรณโมเขาไปใส่บาตรเบอร์
อืม
อีพอแล้วอยากเขาเมื่อแล้วอ่ะ แล้วมันดิ้นดิ้นแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเอาให้ เรียกไก่ให้น้องลายแต่งเข้า เขาจะมาแต่แบบเขาจะลากแต่เป็นผักเลยเนี่ยสมัย เอาหลุดไปแจกขั้นหลุดไปแล้วบริการทางเลยบริละ
ตัวนี้มันเสียบ่เถื่อน
เอามาให้มันทำให้ใจ
อันอันพอเนี่ย
มันก็ไปหาเพิ่ม
ได้ฉันไม่จะไปหา
ได้
ร้ายด้วย
ไปไปผู้เดียวพยายามแล้วไป ไปเรื่อยเลี้ยงมั่วอยู่ ได้ขนาดนั้น
คือลูกพี่ขนาดนี้
ถ้าถ้าไปทางอื่นจากย่านอยู่
หอ
ตอนท้องห้ามันใจอยู่ คือนำหวยไปได้เฉย ทางหอยเพียงคอเพียงอก ตอนท้องทำ เออยากท้องเช่ายากยากเลย
คืออันนี้แหละ คือเป็นญาติแล้วบ่
ต่อหน้าเป็นหมกเป็นสบาย
ดีนะ
ตายกับพี่ตายไปไร
ขาดผู้ตายแล้ว
เวลาออกไม่นับเลย
มัน อะไรรู้เจ้ามันนั่นปะ แต่ถ้าคนตายใช่ไหมไปแล้ว อยาก
ญาติตัวคุณญาติกูหาหินยังเป็นเหยียบเนี่ยน้ำผักสานั่นน่ะนะ
ยัง
ขึ้นไป
เดี๋ยวนะ
ขึ้นไปนั่นแหละขึ้นเอง เหยียบผักสาน้ำนั่นน่ะมันเป็นจระเข้บ่หรือ ขึ้นไปดิ แต่จังมีหรือบ่
ขึ้นปัก
นี่มันก็เป็นโตมันต้องเห็นดอก
อย่าพายประทานนั่นน้ำละลายดิ มันหล่นไปยังบ่จะหันอย่าง กูจะกลับแท้ๆกลัวอีก
คนละประทานเนี่ย แมวคำพ้องไปเล่นน้ำ เล่นน้ำกับผัวแหน่หลายคน มันมาเพื่อแข่งเล่าห้องกะกะ
เนี่ย
จับนะ
ไปกินมัน
เอาอย่างมา
ตอนนี้ แม่จึงเอาเอาลูกไปล้างลงลงลงไป
เล่นน้อยกลางคืนนี่ไม่ใช่เบสแต่ว่าเล่นหนาพายนะพากะลี่
ใคร
บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
มันมืดเล่นน้อยกลางคืน ยังไฟโคมอยู่เทิงก็พากันลอยไปลอยมาอย่างโอ้ยหนัก สยะ สิ้นกับมันน่ะเด้ ขึ้นต้นไม้กูได้
อืม
บ้านกา
มันหักด้วยค่ะ
มันตกนะกะ
เขาญาติ ปลูกไม้หักกับเจือนเนาะ
โดดประหยัดประทานขา แล้วมันคือขาดแต่กูได้ไปดูคือขาดแต่
มันตัดหนักมาอยู่เนี่ย
หันมือ
เจือน
ไอ้เรื่องมันไปตกลงเสือ
อืมมันขับเพื่อนมาตกบนเมื่อ
ฮะ
ไปก็บอก
ให้ของปีเล่นอย่างนี้
อืม มันขาดแล้วแล้วมันเมื่อเมื่อมันไปตกว่ะ ตกแล้ว
มันขาดแล้วมันตกลง
เนื้อหน้าซึกบ่ แม่เอาแต่เป็น
ยังว่ายังว่าแต่กัน
แต่บ่เบิ่งอะไรเนาะไฟ
มันบ่เห็นหุ่งเนาะมันมีโคมที่เมื่อมือ
เบิ่งไป
ว่ามืดแล้ว
ตกที่มันเป็นมันเป็นห้องเนาะ คุ้มหน้าผมจังเนาะ
ป้าเลยเนาะ
อ้าวสุดเสียสีเนาะเนาะ อ้าวตาย
เอ้า เรื่องนั้นคือว่าความไง
ไปแล้วลงไปเป็นพวกไงเลย มันบ่แม่นน้ำริ้วค่ะ มันน้ำริ้วมันข้างมาไปแล้ว
ไปหาอุ้มไทยเอาเขาแล้วให้ให้ไปแล้ว
เอ๊ะมึงมากับเขา มาไปแต่เวลาหน่อยว่ะ
เรื่องน้ำหวยมันบกแล้ว
เอาเงินพี่ไอ้
เขาปล่อยน้ำหวยตลอดใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้
เขาปล่อยไปทางว่า
ไม่ เราจะทายประสาทขาดก็ยังเล็ก ยังมาบุญอยู่
น้ำหวยจนบกจนบกแล้ว ถ้ามัน เขาค้างไว้เขาเขาปล่อยเขาอะไรเขาไปเก็บเอาหอยเนาะ
มันประทานฮะ
ไปเหลือย่ำแดงกับชวนมันยากแล้วไปหาควาย เคยได้นั่นแหละ
จำกี่ควาย เรื่องนี้บ่
เรื่องนี้ก็ได้กิน
สองคนยังกุบกับเบ้า
อืม ไปตลอด
มันตัวบุญงาน
ไปเรื่อยๆพอกันที่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม
มันอยู่หน้า